สวัสดีครับ วันนี้รีวิวจับฉ่าย by อจตนะครับจะมา unbox แล้วก็มินิรีวิวพร้อมกันไปเลยนะครับกับอุปกรณ์ตัวใหม่ ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากนะครับ เนื่องด้วยวันที่ 10 พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับมีการประกาศตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เป็นงานใหญ่ของ Blackmagicdesign นะครับก็มีการประกาศซอฟต์แวร์ใหม่นะครับก็คือ DaVinci Resolve เวอร์ชัน17 นะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์อีกหลายรายการเลยนะครับก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่ามีหลายรายการนะครับจริงๆผมไม่ได้ดูไลฟ์ในตอนกลางคืนครับเพราะว่าง่วงนะแต่ว่าผมตื่นขึ้นมาดูตอนเช้าตอนสักตี 5ครับก็โอ้โหเปิดเข้าไปดูแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เราไม่ต้องพูดถึงนะครับก็มีใหม่ๆเยอะมากมายนะครับแต่ว่าที่ตื่นเต้นที่สุดก็มีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า Speed Editor นะครับก็จริงๆผมตื่นเต้นเพราะว่าเมื่อสักอาทิตย์ก่อนที่งานจะเริ่มนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ลองใช้ตัว DaVinci Resolve Editor Keyboard นะครับก็ได้เอามาทำรีวิวนะครับแล้วก็ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกดีมากนะครับมันทำให้งานเราเร็วมากขึ้นแต่ว่าด้วยราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอุปกรณ์ตัวอื่นๆนะครับที่จะมาช่วยแล้วก็ทำให้งานง่ายก็เหมือนรู้ใจนะครับทาง Blackmagicdesign ก็ออกตัวนี้มาเรียกว่า Speed Editor นะครับคือตัวนี้ นะครับมันทำหน้าที่อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จริงแล้วมันคือตัว keyboard นะครับผสมกับมาโครหรือว่าตัวที่เขาทำโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีตัวนี้ครับตัว Jog Dial นะครับเหมือนกับตัวใหญ่รุ่นพี่เลยนะครับที่ตัวละ 40,000 กว่าตัวนี้ ออกมาในราคาที่ โหดร้ายมากนะครับราคาถูกมากและยังมีสิทธิพิเศษคือจองช่วงนี้แถมซอฟต์แวร์ DaVinci Resolve เข้าไปอีกนะครับ น่าสนใจมากนะครับโอเคนะครับลองมาสรุปก่อนนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะครับให้คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับก็ตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับตัดต่อนะครับโดยเฉพาะในหน้า cut นะครับอำนวยความสะดวกเพิ่มความรวดเร็วนะครับทำให้งานตัดต่อในเชิงของยูทูบเบอร์นะครับคนที่ทำ content creator คนที่ทำวิดีโอลง IG นะครับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ก็ต้องย้อนไปนะครับเพราะว่า ในหน้า cut เนี่ยเขาถูกดีไซน์มาให้ทำงานแบบนี้นะครับทำให้ทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับมีเจ้าตัวนี้ Speed Editor มาผนวกเข้าไปในหน้า cut ทำให้งานมันเร็วมากขึ้นนะครับก็มือเราแทบไม่ต้องไปจับเมาส์เลยนะครับก็อยู่บนไอตัว keyboard ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันดูนะครับแล้วมาดูว่าปุ่มแต่ละปุ่มทำงานอะไรกันบ้างนะครับ ลองไปดูกันครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองไปแกะกล่องให้ดูนะครับ สดๆเลยนะครับวันนี้ก็คือแกะให้ดูเลย ก็วันนี้ ก็ยังไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยครับเดี๋ยววันนี้พอเสร็จงานนี้แล้วก็เดี๋ยวคงได้ใช้ตัดต่องานนี้เลยนะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับ โอ้ จริงๆผมเห็นในรูปแล้วนะฮะใน ตอนที่เขาโชว์นะครับ ก็ตัวนี้รู้สึกเหมือนจะใหญ่กว่าที่คิดไว้นิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ก็มาพร้อมคู่มือนะครับก็ไม่มีอะไรมากมีสติ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เลยนะครับ ก็ดูในโครงสร้างมันนะครับ ก็ในโครงสร้างก็จะมีปุ่ม นะครับอยู่นะครับ แล้วก็เรียงตรงนี้นะครับ ถ้าเราลอง เทียบ นะครับ สมมุติเรามี keyboard สั้นนะครับ ของทาง สมมุติเป็นของ Mac แล้วกันนะครับ keyboard ตัวเล็กนะครับ อันนี้เราก็จะวางอยู่บน พื้นที่ทำงานของเรานะครับ ก็มี keyboard ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัว Editor Keyboard นะครับ ก็พื้นที่ก็ไม่กินมากก็เท่ากับ keyboard ยาวตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีปุ่มต่างๆนะครับ ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ ตัวที่ถ้าท่านได้ลองจับแล้วจะชอบนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันทำให้ เราสามารถหมุน Playhead บนไทม์ไลน์ได้อย่าง คล่องมากนะครับ แล้วก็เข้าไปในจุดเล็กๆ ได้อย่างสะดวกมากนะครับ ก็มีปุ่ม Source Timeline นะครับ ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ความต่างของตัว keyboard ตัวใหญ่ก็คือจะมีตัวนี้ครับ Camera Multicam นะครับ ในตัวใหญ่จะไม่มีนะครับ เรามี Stop and Play ตรงนี้เพื่อความสะดวก ตรงนี้เลยที่ดีมากก็คือปุ่ม In Out ที่ใหญ่มากนะครับ กดง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็กลุ่มบนนี้ก็เป็น Edit Tool นะครับ ก็คือพวก Smart Insert Append นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้วันนี้ผมไม่สามารถจะรีวิวได้เต็มๆนะครับ เพราะว่า สังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับ ลองสังเกตตรง ด้านข้างของปุ่มนะครับ จะมีฟังก์ชันอื่นๆ แทรกอยู่ด้วยนะครับ ก็หมายความว่าปุ่มหนึ่งจะสามารถมีฟังก์ชันซ้อนกันอยู่ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ อันนี้ผมต้องไปทำความเข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนในตัว Editor Keyboard นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ Trim สายสับสาย Jump Cut สายอะไรเนี่ยตรงนี้ดีมากนะครับ เราสามารถ cut split แล้วก็มา trim หัว trim ท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะกดปุ่ม trim ค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มใส่ transition 3 แบบ cut dissolve smooth cut นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น slip นะตรงนี้ก็เป็น transition อย่างอื่นอีกนะครับ มี snap มี audio level โอ้ตรงนี้ดีมาก full view นะครับ ripple delete อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือการเชื่อมต่อนะครับ จะไม่เหมือนตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้คือสามารถเชื่อมทั้งสายแล้วก็เชื่อมทั้งบลูทูธได้ด้วยนะครับ เชื่อมได้ 2 แบบเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีก็คือสายไม่เกะกะนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมลองไปเชื่อมต่อด้วยบลูทูธแล้วก็ลอง ทำให้ดูนิดหน่อยนะครับในหน้า cut นะครับ ไปลองไปดูกันครับโอเคครับผมเชื่อมต่อตัว Speed Editor กับทางบลูทูธแล้วนะครับ ก็จริงๆใช้สาย USB-C ก็ได้นะครับ แล้วก็การใช้สาย USB-C ก็เพื่อเป็นการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปในตัว Speed Editor ด้วยนะครับโอเคครับผมจะลอง ดูนะครับที่โปรเจกต์ของ DaVinci Resolve 17 ที่ผมทำอยู่นะครับ หน้าจอนี้ก็คือ Cooking Show นะครับ ผมจะทำตัวปุ่มนี้ให้ดูนะครับ ผมจะลองใช้ฟังก์ชันของปุ่มนี้ให้ดูนะครับ ที่สำคัญก็คือด้านขวานะครับ ก็คือเราสามารถ switch Source และก็ Timeline นะครับอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นการหมุนนะครับ สมมุติเราอยู่ที่ Source Tape นะครับ เราสามารถหมุนดู นะครับสลับไปที่ Shuttle นะครับ ก็จะเป็นการหมุน อย่างเร็วนะครับ มันจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้จะต่างกับตัว editor keyboard นิดนึงนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัว mechanic ที่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะฮะ ตัว แล้วก็ตัว jog ก็คือ การไปแบบ เฟรมนะครับ scroll นี่ไปเป็นวินาทีนะครับ จะเร็วกว่า เหมือนมี 3 เกียร์นะครับ เกียร์ที่ท่านอยากจะวิ่งไปบน timeline playhead วิ่งไปอย่างไรก็เลือกเกียร์ได้เลยนะครับ สมมุติผมลองเลือกตัวนี้นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม edit tool นะครับ ที่สามารถ สั่งให้คลิปลงไปนะครับ place on top อะไรก็ได้นะครับ สมมุติผมกลับมาที่ timeline สมมุติเราตัดต่อแล้ว เราอยากให้มีการซูมครับ ผมก็จะ กด close up เลยนะครับ ปุ่มเดียว จากคลิป ก็จะซูมนะฮะ อันนี้ก็คือตัว editor tool นะครับ ผม undo ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ source tape นะครับ แล้วก็ลอง ตัดมาสักส่วนหนึ่ง สมมุติ จุดนี้เราอยากจะ ตัดนะครับ in ก็กด in นะครับ กด in ตัวที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ out ตัวนี้นะครับ แล้วกลับมาที่ timeline เราได้ตัวคลิปข้างบนแล้วเราอยากจะไว้ตรงไหนนะครับ ผมบอกผมอยากจะ insert ตรงนี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็ฉลาดนะครับ ก็จะมีตัว smart insert นะครับ สังเกตเป็นปุ่ม สามเหลี่ยมนะครับ หัวกลับลูกศรหัวกลับแล้วก็วิ่งลงนะครับ ผมก็กดแค่ smart insert นะครับ ตัวคลิปที่เรา in out เมื่อกี้ก็จะวิ่งลงมาอยู่ที่ตัว timeline อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เราต้องไปลองฝึกดูนะครับ ตัวนี้จะทำให้การทำงานมันรวดเร็วขึ้นนะครับ เรามาดูสมมุติเรานำคลิปลงมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมีการเรียกว่า fine tune นะครับ จริงๆเราเรียกว่าสายที่ทำสับนะฮะสับหรือหั่นคลิป เพื่อที่จะเอาเสียง เสียงหายใจหรืออะไรออกนะครับ ก็ใช้ 3 ปุ่มง่ายๆครับ ปุ่ม split นะฮะผมลองดูนะฮะที่ timeline มาที่ timeline นะครับผมสมมุติตรงนี้จะมีเสียง กด split นะครับ แล้วก็ให้ดูตรง เครื่องมือบนนี้นะฮะเราต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า audio trim นะครับ audio trim จะมีอยู่ใน DaVinci Resolve 17 เท่านั้นนะครับ 16 ยังไม่มีนะครับ ก็แก้ปัญหาโดยการที่สมมุติผมจะ trim เนี่ยครับ ถ้าเป็นในเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันจะมองไม่เห็นตัว waveform นะครับ ก็ trim ยาก ตัวนี้ก็ waveform ถูกขยายใหญ่นะครับ เราสามารถ ดูได้ว่า เสียงตรงนี้สมมุติต้นเสียงนะครับ เห็นไหมมันจะมีคลื่นเสียงอยู่นิดนึงเราก็เอาออกนะครับ ขยับได้ละเอียดนะครับ ก็คือกดปุ่ม trim ค้างไว้แล้วก็ กดหมุน หมุนเอานะครับ ตัวนี้จะ สะดวกนะครับ หรือจะ trim out เราก็ trim out เสียงด้านนี้นะครับ แล้วก็หมุนกลับไปนิดนึงแล้วกด play
Like a teeny, not.
นะอันนี้เป็นการ ทำแบบรวดเร็วนะครับ ก็มีอยู่3ปุ่ม split trim in trim out นะครับ3ปุ่ม4ปุ่มนี้เท่านั้นเองนะครับ กดดูเต็มจอก็ full view นะครับ ก็ escape ก็ escape แล้วก็ undo ก็กด 2 ทีนะครับ ก็ตรงนี้ก็มี transition อีกนะครับ transition ก็คือกด dissolve นะครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วกด transition duration แล้วก็เป็นการขยับนะครับละเอียดนะครับสองปุ่มเองง่าย ๆนะครับ หรือเราบอกว่า transition ผม undo ไปนะครับ transition อยากมีอย่างอื่นอีก ผมก็กดค้างไว้นะครับ ก็เลือกมีอีกเพียบเลยนะครับ อย่างนี้ก็เป็นแบบ triangle นะฮะ อันนี้ก็เป็นปุ่มที่ทำงานอย่างสะดวกมากมายบนนี้นะครับ ก็การทำงานพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดที่ลึกอีกทีนะครับ ว่าแต่ละปุ่มทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะมันมีฟังก์ชันเยอะมาก แล้วก็มีmulticam อีกนะครับ การตัดต่อแบบถ่ายหลายกล้องนะครับ ก็การทำงานเร็วขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ทำการตัดต่ออยู่แล้ว ใครที่เคยใช้โปรแกรมตัวอื่นนะครับซอฟต์แวร์ค่ายอื่นนะครับ ลองมาใช้ตัว DaVinci Resolve แล้วก็ลองเลือกตัว Speed Editor ไปลองใช้งานดูนะครับรับรองงาน YouTube งาน Content Creator งานทำคอร์สออนไลน์ แล้วก็การทำพวก IG วิดีโอหรือวิดีโอต่างๆ ก็จะเร็วขึ้นแน่นอนครับ และที่ต้องเร็วไปกว่านั้นก็คือตอนนี้นะครับมันเป็น limited time นะครับ ท่านซื้อตัว DaVinci Resolve นะครับ แล้วก็แถมตัว Speed Editor หรือจะเรียกว่าซื้อ Speed Editor แถม DaVinci Resolve ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะซื้อแล้วไปแบ่งกันนะครับ ก็แล้วแต่เลือกได้นะครับ ก็รีบๆหน่อยนะครับผมก็เรียกว่ามีจำกัดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็รีวิวจับฉ่าย by จตวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวแบบฉบับเต็มก็จะตามมาภายในเร็ววันนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ